ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะน้องๆ กับดาบสีเขียวที่มีปีกแบบนี้บอกเลยว่าชิ้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ และของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นค่ะทุกคน ของชิ้นนี้ลดช้านะ ใครอยากได้ต้องรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ไม่งั้นอดหมดพลาดเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ กับ map แบบนี้ของฟรีเขาเยอะมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเพิ่งแจกโวคูลี่ดาวไปนะคะน้องๆเห็นด้านหลังของพี่แป้งไหมสีฟ้า แล้ววันนี้นะคะเขาก็มาแจกดาบสีเขียวค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถยืนสะสม win ได้นะคะ ได้ทั้งสองชิ้นหรือสี่ชิ้นใน map map นี้เลย แต่น้องๆจะต้องเอา win มาแลกนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องยืนอยู่ใน map เป็นเวลา สามสิบ นาที จะเท่ากับน้องๆได้หนึ่ง win ค่ะ หากมีคนกระโดดใน map เนี่ยน้องๆก็จะโดน reset เวลาใหม่กลับไปที่ สามสิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะ หากครบแล้ว สามสิบ นาทีจะได้หนึ่ง win และของของชิ้นนี้นะคะน้องๆที่เป็นดาบเนี่ยน้องๆจะต้องใช้ทั้งหมด ห้า win นั่นเองค่ะ ส่วนวอลคิรีสีฟ้าเนี่ยน้องๆจะต้องใช้ทั้งหมด สี่ win นั่นเองค่ะ และชิ้นอื่นๆน้องๆก็เห็นใช่ไหมคะใช้สอง win สอง win อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยืนไปเรื่อยๆ เอ เอฟ เค ไปเรื่อยขอให้น้องเจอเซิร์ฟดีๆนะคะ เพราะสมมุติถ้าไปเจอเซิร์ฟไม่ดีเนี่ยไอ้หลังมันก็จะเกรียนไม่หยุดเลยค่ะกระโดดไม่พักเลยนะ น้องๆอยากเช็คว่าตัวเองมี win กี่ win แล้วสามารถกดแท็บด้านขวาดูได้นะคะ มันจะขึ้นว่า win นะคะน้องๆก็จะเห็นว่าตัวเองมีกี่ win แล้วพอน้องๆครบห้า win แล้วก็กดคำว่าเลขห้า win ตรงนี้ แล้วน้องๆก็กดรับของได้เลยค่ะ รีบมาทำตอนนี้เลยนะคะน้องๆเพราะของมันสวยมากไม่มีก็จะพลาดมากๆเลย